เบิ่งหน่อไม้พี่น้องบ้อย เทิงหน่อไม้ส้ม เทิงหน่อไม้เขี่ยนพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดหยังดีบ่ หน่อไม้ส้มก็สิได้ยำ หน่อไม้เผาก็สิได้เขี่ยน โอ้ เรียกหลายมวนกุบแล้วพี่น้องเอ้ย เทิงสิแกะลำไยใส่ซองแข็ง แกะลำไยก็ดีเด้อพี่น้องใส่ซองแข็งไว้เด้อผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้กินดีกินแซ่บ เอาออกมากินนี่คือเกล็ดน้ำแข็งนี่แซ่บๆแต่ว่าตู้เย็นต้องเป็นสองชั้นนี่โอเคพี่น้องแต่ว่า สมัยนี้ก็ส่วนมากก็สิเป็นสองชั้นเบิดเนาะจ้ะตู้เย็น เวลาเราเอาออกมากินก็ง่ายนะจ้ะ ซุปกินกับผักกาดหญ้าก็สุดยอดเนาะพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ กินบ่เคยเบื่อ เดี๋ยวก็ต้มเดี๋ยวก็แกงเดี๋ยวก็ซุปสนุกคุยคำบักใหญ่พู้นแหล้ว หน่อไม้ มาอยากกินกับผักกาดหญ้าเนาะพี่น้องผักกาดหญ้าอยู่ในสวนนี่นวลนี่ก็มี ไร่หนามพร้อมนี่พี่น้อง ผักกาดหญ้าไม่มีหนาม โอ้ยแล้วง่ายบ่เนาะพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวกินหลายคนพะนะ <laughs> แม่นอีหลีเด้พี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวกินหลายคน กองทึนๆคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีจ้า